ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โต้งด้วยนะคะ
นะครับรู้สึก
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่โต้งค่ะ ซื้อรถกับทางเซลล์น้องป๊อปเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ การให้บริการดีครับแล้วก็แนะนำ อะไรต่างๆดี ก็เข้าใจง่าย
ค่ะ
ครับ
เจอกันยังไงคะ
ก็พอดีวันนั้นเปิดใน YouTube ดูว่า Ford เป็นยังไงมีอะไรพิเศษอะไรเงี้ย ก็เลยเปิดผ่านมาก็เข้าไปดู ก็เห็นน้องเขาพูดจาฉะฉาน
<laughs>
พูดแบบละละอธิบายรายละเอียดห้องอ่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยลองมาดู
อืม
อืม
ดูวันนั้นมาวันนั้นเลยไหมคะ
ก็ บอกแฟนก่อน <laughs> ว่าว่ามาที่นี่ดีไหม
<laughs>
เขาเขาก็บอกว่าเออก็ดีนะก็เลยมา
อืม
อีกวัน
มามา test หรือว่ามาตัดสินใจจองคะพี่
รู้สึกก็ไม่ได้ไม่ได้ลองขับเลยก็มาเลยจองเลย
โอ้มาเลยจองเลย
<laughs> จองเลย
ตัดสินใจวันนั้นเลย
ตัดสินใจเลยครับ
อืม
ก็ ยังไม่ได้รู้รายละเอียดรถเลย ก็เห็นน้องเขาอธิบายแล้วเราก็พอรู้เรื่องแล้วไงก็ เอาเลย ครับ
อืมตัวรถวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่โต้ง
รู้สึก ประทับใจแล้วก็การตกแต่งนี่ตามที่น้องเขาบอก ว่ามีอะไร
ขอน้องเขาหรือว่าน้องให้คะ
ก็ดูเปรียบเทียบกับ เอ่อ ตัวอื่นๆอ่ะที่น้องเขาเคยรีวิวอ่ะ
ค่ะ
ก็เอาตัวนู้นตัวนี้มาดูการเปรียบเทียบ แค่นั้นเอง
อืมก็เลยมาเป็นวันนี้เลยคันนี้ด้วย
ครับ ครับ
เพราะอะไรถึงเลือกใช้ฟอร์ดคะพี่โต้ง
เอ่อ มันเป็นรถครอบครัวที่แบบสารพัดประโยชน์อ่ะใช้ได้ทุก วาระ เวลาเราไปนู่นไปทำงานไปหรือไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันไปกับครอบครัวเราได้เยอะ
อื
ดีกว่า
ม
อย่างรถเก๋งรถอะไรเงี้ย
อืมก็เลยตอบโจทย์การใช้งานใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีพนักงานทุกคนน่ารักนะเขาก็ออกมาต้อนรับ บริการดีไม่ว่าคุณจะมาจองรถหรือว่ามาดูรถ ก็ดูแลดีครับ
ค่ะ
เข้าใจที่นี่
อื
ฟอร์ดพระรามห้า
ม อ่าสุดท้ายเลยค่ะ ให้ทางพี่โต้งค่ะ เป็นตัวแทนของครอบครัว แล้วก็เป็นตัวแทนของลูกค้าที่กำลังมองหารถฟอร์ดค่ะ ที่อยากจะออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านิดนึงค่ะพี่
ก็ ลองติดต่อมาที่โชว์รูมด้วยนี้ดูนะครับ เพราะว่า เป็นโชว์รูมที่ว่าดูแล ลูกค้าผมว่าดีนะ ที่นี่ผมว่าดีกับที่อื่นเยอะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรโปรโมชั่นอะไรเนี่ย รู้สึกที่นี่ให้ดีให้เยอะ แล้วก็
<laughs>
ดูแลให้ทุกอย่างยันเติมน้ำมันเลย
โอ
<laughs> ที่อื่นอาจจะไม่รู้นะ
้
แต่ที่นี่เติมน้ำมันให้วิ่งกลับบ้านถึง
อ่า อืม
ครับ
อ่าเป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ก็ขอบพระคุณพี่โต้งกับพี่ปุ๋ยมากๆ
ขอบคุณนะ
ครับ
นะคะที่
คะ
ครับ
ตัดสินใจเลือกให้ป๊อปได้ดูแลในรถฟอร์ดคันนี้นะคะ ก็จะดูแลกันไปเรื่อยๆเนาะไม่ว่าจะก่อนการขายนะคะ หรือว่าหลังการขายเนาะก็จะยังดูแลต่อไป ถ้าติดปัญหาเรื่องการใช้งานตัวรถอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็โทรหาป๊อปได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ยินดีมากๆขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ไว้ใจให้น้องคนนี้ได้ดูแลรถคันนี้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ ที่ไว้วางใจให้กับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าของเราได้ดูแลค่ะ เราสัญญาค่ะว่าเราจะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะอย่างก็ขอบคุณคุณพี่โต้งอีกครั้งนะคะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม ฟอร์ดอาร์
ฟอร์ดอาร์
เอ็มเอราชพฤกษ์พระรามห้า
เอ็มเอราชพฤกษ์พระรามห้า
ทุกคนคือครอบครัว
ทุกคนคือครอบครัว
เย
เย้
้